กับเกม Roblox อีกแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map One Punch Man ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่แหละ เพราะว่าผมเห็นทุกคนมีพลังกันหมดเลย ผมเล่นเจนอต อู้โคตรแรงเป็นไงเป็นไง เลือกไม่ผิดตัว ตุยหลังแม่งเลยแล้วกัน มา เบาเสียงก่อนเบาเสียงก่อน ใช่แม่งแหลก เอาเหี้ยตอนกู stream แม่งแหลก ปรับมุมกล้อง มา โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ ผมขาว เอา เอาไปมึง โอ้ยเหี้ยผมขาวไม่คุยอะไร อ๋อ ขอวาร์ปไปที่ 1-1ก่อน เพราะว่าผมไม่ไหว กับ map ไอ้นั่นอะผมก็เลยวาร์ปมาที่การดวล 1v1 เลย ผมก็จะไปเปลี่ยนตัวเป็น ไอ้นี่ ยีเหมือนเดิมครับ มา โอ้เสียงเป็นแล้วกู มาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย โอ้แข่งกับไอ้นั่น เดี๋ยวฉันจะอัดแกให้ดูบูยีบูยำแก วันนี้ผมก็ใส่ไอ้ถุงมือแดงนั่นแหละ ฉีกขาดยังใส่ไม่ได้ โอ้ ไอรอนแมน ปิ้ว โอ้ยิงไม่โดนอีกแล้ว แม่ง กูบอกกี่ครั้งแล้วใช่ไหม อย่าทำกู ผมไม่ชอบไอ้พวกสายเคาน์เตอร์ อย่างเช่นไอ้พวกกาโร่โอ้ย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  ใส่เคาน์เตอร์ครับ ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ ใส่เคาน์เตอร์แม่งยิงแม่งเลยเอ้ามันยิงแม่งไม่โดน โอ้แม่งเคาน์เตอร์เก่งอะพวกกาโร่เนี่ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเอา เออไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา เอาไม่ skill ไม่ติดอะไรวะ เจอกูไอรอนแมน เอาจะเคาน์เตอร์เหรอน้องจะเคาน์เตอร์เหรอ เอาจริงแล้วนะ เอา กินไม่ติดเฉย เอา มึงตุยหลังกู โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บมันใช่เบคอนจริงปะเนี่ยสงสัยเบคอนดุน เอ้ยยิงโดนแต่ไม่เข้า แตกแตกแตกโดนต่อยค้างโดนต่อยค้างแตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่แตก แตกกูเนี่ยแตกแท้ เฮ้ยแพ้อีกแล้วกูแม่งเอ้ย โหอะไรวะเอ้าแล้วแม่งพิมพ์ GGG ใส่เป็นคุยอะไรอ่ะไอสัตว์เบคอนไอ้เหี้ย คุย คุย แม่งเอ้ย แต่กับเฮียนี่อีกแล้วแม่งเดี๋ยวแม่งก็พิมพ์ GG ใส่กูอีก มาดิ เฮีย แม่งเอ้ย ขอโทษสีอารมณ์ก่อน เมื่อกี้นี้เผลอทุบหูฟัง เอ้ายิงแม่งก็ไม่โดนกูยิงไม่โดนเลยฮะ เอาเล่นอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระบองเหล็กไอ้เหี้ย มันจะฟาดกูฟาดเหรอ มาผมจะไม่ด่าคนว่าไก่ถ้ามันด่าผมว่าจีจีก่อน อาฮือ กระบองเหล็กผมก็เกลียดเหมือนกัน เอาย่ำกระหม่อมแล้วน้อง เฮ้ย มาเสียง 4DX เอาเฮ้ยแม่งเผลอไปกด skill หลบในดิจิตอลหลบอีกที ตึงยิงไฟแม่ง เอามันโดนได้ไง เอาแล้วกลับมาที่เดิม เกือบโดน โดนต่อยโดนต่อยโดนต่อย เอาเฮ้ยเฮ้ยยิงอะไรวะยิงลำแสงเหรอ เอากูโดนอัดมุมเอา เอายำกระหม่อมที่เดิมอีกกู S S S O O เอาโง่เอา ปุ่มเอา โอ้โห มันโหดเกินไปอ่ะ ตึง มาดิ มากลับไปพลิกแพลงได้แล้วเว้ย โดนยิง ตึงกูกลับมาพลิกแพลงได้แล้ว ไอกระบองเล็กหลบอย่างดิจิตอล เอาผ่านเดินผ่านอย่าง เดินผ่านอย่างก็ไม่รู้จักกันเลยปิวเอากูไม่รู้จักมันอยู่แล้วไง หลบ แม่งเอ้ย หลบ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 มา ไม่ตีไม่โดนเลย โอ้ย มา เราจะเก่งที่ไหนกันเจียววะ เจียววะมาดิ ตึง หลบอย่างดิจิตอล เข้ามาดิเข้ามาดิ ผมไม่เคยด่าว่าใครไก่ ต้มยำกุ้ง ไม่ละกระป๋อง เอาก็ไม่ได้บอกนี่ว่าซื้อแบบไหนอ่ะ อุ้ยหลบ โอ้ โอ้ อุ้ยหลบ ตื้อเอ้าแม่งหลบได้ เอาต่อยได้หมัดหนึ่งแล้วแม่งก็ แดนหนีปูโอ้โหยิงกลาง ตรงกลางเลยครับเมื่อกี้นี้อ้าว ตีที่ฉันเหรอหลบได้นะ โอ้ จะทำอะไรน่ะ โดนยิงโดนยิง โอ้ยมันก็พลิกแพลงมันก็พลิกแพลงได้เหมือนกันวะ กระบองเหล็กโคโคสตีเลยอย่าตื้อ กระบองเหล็กโคโคสตีเลย อ้า อ้าเฮือ โอ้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 เออ อัดมุมอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ มันก็ขยันอัดมุมกำลังเจอ กระเจิง ไอ้เหี้ยไม่ต้องเปิดร่างอัลติเมทไอ้ห่า ไอ้เหี้ยแม่งจะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย โอ้ยเชี่ยโอ้ยลบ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 เฮ้ย ห่อเดียว แป๊บนึง เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยตีมันไม่เข้าเอา เอา มาแล้วจะไม่มันจะหมดวะ ไม่ยังไม่หมดอีกเหรอ ขอให้รอดเถอะวันเนี้ย ตานี้ขอให้รอดเถอะแม่งรอไปกี่นาทีแล้วไม่รู้อะ รอดได้ไงวะ มาอย่าเจอร่างอัลติเมท รอแม่งไป10 นาทีแล้วเนี่ย แม่งเอ้ยรอไป10 นาทีแม่ง สู้กับไอ้แค่นี้คนเดียวเนี่ย ขอร้อง ขอใช้ร่างอัลติเมทแบบมึงบ้างดิ มาเอา ตื้อ วัดตาของเจ้ามาถึงแล้ว ปิว ยอดลำแสง ขออัดมุมบ้างเถอะ เย้ เย้โอ้ วู้ ชนะอย่างงงๆ โอ้โห โอเคครับ ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับแมป One Punch Man นะครับ สำหรับแมป One Punch Man ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แม่งสู้คนเดียวแม่งล่อไปหลายหลายชั่วโมงเลยฮะ ประมาณ 10 นาทีได้อะ